ครับผมสวัสดีครับเอ่อวันนี้นะครับผมก็มีพระมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ พระมารดาร้อยปี เป็นคำหมากคำข้าวนะครับ ก็คำหมากคำข้าวก็น่าจะเป็นเอ่อเนื้อนะฮะน่าจะเป็นเนื้อคำหมากนะครับ ก็จะเป็นเนื้อคำข้าว มวลสารรู้สึกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อพัด เป็นของหลวงพ่อพัดนะครับ โดยตรงเลยนะครับ ไม่ใช่มีมวลสารของคนอื่นเลยนะครับ เป็นของหลวงพ่อพัดเลยนะฮะในหนึ่งลังเนี่ยจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์อ่าสมเด็จนะครับหนึ่งพิมพ์แล้วก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์พระพุทธชินราชหนึ่งพิมพ์นะครับ ก็รุ่นละสองร้อยกว่านะ รุ่นละสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกด้วยกันนะฮะสิบสามวาระนะครับปลุกเสกที่เป็นรุ่นที่ปลุกเสกที่นานที่สุดและยาวที่สุดนะ แล้วเป็นของหลวงปู่เองเลยนะครับ สมเด็จพระมารดานะครับ ชื่อนี้ได้มาอย่างไรนะครับ ก็เป็นหลวงปู่นะครับ ท่านก็ได้เอาผงกระดูกนะครับของพระมารดาของหลวงปู่เองนะครับ มาเป็นมวลสารรุ่นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคำหมาก แล้วก็จะมีข้าวก้นบาทนะครับ ที่เขาที่เขาเขียนไว้นะฮะ จะมีคำหมากคำข้าวนะครับนะมวลสารของรุ่นนี้นะเป็นของหลวงปู่เองโดยตรงไม่มีไม่มีมวลสารของคนอื่นเลยนะครับ ไม่มีของมวลสารของวัดใดนะครับ มีแต่ของวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นนี้ผมมองว่าน่าเล่นนะ เป็นของหลวงปู่เองโดยตรงด้วยนะครับ เกจิที่ยังดังนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ล้วนแต่เอามวลสารของตัวเองทั้งนั้นนะครับ มาทำนะครับ ของหลวงปู่ผมว่ารุ่นเนี้ยน่าเล่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้มาเป็นพิมพ์แบบไหนบ้าง มาดูกันครับ ผมก็ได้พิมพ์สมเด็จนะครับ มาทั้งหมดสี่องค์นะครับ แล้วก็ได้พิมพ์พระพุทธชินราชสามองค์นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากสมเด็จก่อนนะครับ สมเด็จนะครับก็จะเป็นเนื้อคำหมาก ก็จะเป็นมวลสารของหลวงพ่อพัดโดยตรงนะครับ จะเป็นเนื้อคำหมากนะครับ แล้วก็จะลุ้นด้านหลังก็จะลุ้นเป็นพัดแบบนี้นะครับ ว่าจะได้เป็นพัดอะไรบ้างนะครับ ลงยาไหมนะครับ ก็งานวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเขียนไว้ว่าเจ้าคุณพัดร้อยปี วัดห้วยด้วน ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รันหมายเลขอยู่ตรงนี้นะครับ จะเขียนไว้ว่าพัดนะครับ แล้วก็รันหมายเลข อ่า ประมาณนี้ นี่ก็เป็นเนื้อชานหมากนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรังลุ้นจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ แต่ก็จะมีเอ่อรังน้ำเลิก รู้สึกว่ารังรังน้ำเลิกน่าจะเป็นเนื้อใบลานนะครับ แล้วก็จะลุ้นปัดทองปัดนาค นี่นะครับเป็นถ้าเป็นอ่าเขาก็จะลุ้นแบบนี้นะครับผมก็ได้เนื้อด้านหลังเป็นพัด ทองทิพย์มานะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ งานของวัดนะครับของหลวงพ่อเองเลยนะครับ น่าเก็บอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อนะครับ เก็บได้ผมว่าผมว่าเก็บได้นะ ลุ้นละสองร้อยสามร้อยเก็บไปเถอะครับนะ อย่างอื่นเรายังเก็บได้นะครับทำไมรุ่นนี้เราจะเก็บไม่ได้นะครับเป็นงานของวัดเองนะครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ โอ้หน้าติดคมชัดเลยนะครับ เห็นจมูก เห็น เห็นครบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะเป็นข้าวก้นบาทนะครับ เนื้อนี้นะครับก็น่าจะเป็นเนื้อ คำข้าวนะครับ ก็จะมีผงลบ กับมวลสาร ต่างๆนะครับของหลวงปู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพุทธซ้อน จะปั๊มไว้ว่าเจ้าคุณพัฒน์ร้อยปีวัดห้วยด้วน รันหมายเลขก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จเอ่ยหรือว่าพิมพ์พระพุทธชินราช ก็น่าเก็บกันทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับผมก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น สมเด็จพระมารดา นะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับด้านในก็จะมีให้ลุ้นสองพิมพ์ ต่อกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้ กล่อง สมเด็จพระมารดาร้อยปีคำหมากคำข้าว พระราชมงคลวัชราจารย์เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับผมสวัสดีครับ